สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวธนูเข้าสู่ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ค่ะ การทำนายไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เปิดเปิดไพ่ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันแรกของปีใหม่นะคะ ดูว่า เจ็ด วันแรกนะคะ ในพศใหม่ของชาวธนูและลัคนาราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง ผ่านการทำนายไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ สำหรับราศีธนูนะคะ ผู้เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ก็ถือว่ายังเป็น วันเกิดนะคะ ช่วงของเดือนเกิดของชาวราศีธนูบางท่านนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมด้วยก็ขอ Happy Birthday Happy New Year กับชาวธนูด้วยนะคะ และเป็นการทำนายให้กับชาวลัคนาราศีธนูด้วย ลัคนาธนูด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขอไพ่ทาโร่ได้ทำนายนะคะ ดวง เจ็ด วันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เลยนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด เจ็ด วันนี้ของปีใหม่ชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ขอเป็นตัวแทนของชาวธนูและลัคนาราศีธนูจับไพ่ค่ะ ไพ่สังฆราช Judgment สามดาบ เก้า ไม้เท้า สามไม้เท้า เจ็ดถ้วย ไพ่หกไม้เท้า ชาวธนูคะ ในวันที่หนึ่งวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชาวธนูมากๆเลยได้ไพ่พระนะคะ หลายๆท่านคงไปไหว้พระเก้าวัดไป เอ่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออวยพร ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยโชค อำนวยพร ให้คุณได้สำเร็จสมหวังดังสิ่งที่ตั้งใจเป็นวันมหามงคล วันที่หนึ่งมกราคมหกห้านะคะ วันมหามงคลได้ไพ่สังฆราช คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณจะเป็นคนดี และคุณก็จะได้รับบุญจากสิ่งที่คุณทำนะคะ ขอให้วันที่หนึ่งนี้เป็นวันที่คุณจะได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพรและสิ่งที่คุณขอขอให้สำเร็จสมหวังนะคะ เป็นวันมหามงคลวันสิริมงคลนะคะ ได้ไพ่พระค่ะ วันที่สองนะคะ ได้ไพ่ Judgment Judgment คือเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าผลของกรรมหรือกฎแห่งกรรมนะคะ ดังนั้น ขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนได้รับผลบุญ แต่ถ้าอะไรที่เป็นสิ่งไม่ดี ขอให้คุณหลีกเลี่ยงเถอะค่ะนะคะ ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณ การสร้างบุญสร้างกุศลทำแต่สิ่งดีๆ ผลบุญจะส่งเสริมให้คุณได้พบกับความสุขความเจริญในชีวิตค่ะนะคะ และอย่าลืมไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็การคิดดีทำดีพูดดีนะคะ บุญที่คุณทำจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองค่ะ วันที่สามค่ะ ได้ไพ่สามดาบนะคะ การที่คุณไม่ขัดใจใครนะคะ ไม่ทำให้ใครโกรธ ก็ถือว่าเป็นการลดโทษลดกรรมลดทุกข์นะคะ การที่เราจะมีทุกข์ได้ การที่เราจะผิดหวังอกหักได้ ก็เป็นอาจจะเป็นเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่เราเคยทำให้เขาเจ็บอกเจ็บใจ ดังนั้นปีใหม่นี้นะคะ เราจะไม่ทำให้ใครโกรธ เราจะไม่ทำให้ใครเสียใจ เราจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นบาปเหล่านี้ แล้วจะส่งผลให้ความรักของคุณสมหวัง ส่งผลให้ชีวิตรักของคุณมีความสุขนะคะ แล้วส่งผลให้คุณพบแต่สิ่งดีๆ สบายใจค่ะ ใบที่สี่นะคะ ก็คือใบในเรื่องของการงานค่ะเก้าไม้เท้าคืองานเยอะงานมากนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราหยุดมาหลายวัน แล้ววันที่สี่เนี่ยเป็นวันแรกที่เราเริ่มมาทำงานนะคะ งานที่กองเอาไว้ งานที่รับออเดอร์หรืออะไรเอาไว้นะคะ อาจจะเพิ่งมาเคลียร์ เลยทำให้งานเยอะงานหนักค่ะ แต่ก็ส่งผลดีกับคุณนะคะ ดังนั้นถือได้ว่างานที่เยอะขึ้นในวันแรกของการทำงานในปีใหม่ก็ถือว่าเป็น เป็นฤกษ์ดีนะคะ ฤกษ์ ฤกษ์ดีที่จะเริ่มต้นงานด้วยงานเยอะๆ งานปังๆค่ะ วันที่ห้านะคะ สามไม้เท้า คุณจะมีการติดต่อกับเอ่อคนอีกมากมายนะคะ อาจจะได้ต้องไปติดต่อลูกค้า ติดต่อกับคนทางไกลนะคะ การสื่อสารการติดต่อจะประสบความสำเร็จ ใครที่จะไปติดต่อราชการก็ถือว่าราบรื่นนะคะ ใครที่จะไปติดต่อกับเจ้านายนะคะ ก็ถือว่าคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ความก้าวหน้าความสำเร็จบังเกิดขึ้นในเรื่องของการติดต่อและการทำงานค่ะ วันที่หกนะคะ วันที่หกมกราได้ไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยงานด้านเกี่ยวกับเรื่องของงานสวยๆงามๆ งานในด้านศิลปะ งานที่ด้านได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ จะไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ ผลงานจะโดดเด่นชื่อเสียงจะดีนะคะ จะเป็นที่รู้จักของคนมากมาย ก็สำหรับใครที่ทำงานด้านนี้นะคะ หรือจะ จะเป็นแนว เอ่อ พรีเซนต์ แนวออกหน้าออกตา เช่นดารา นักร้องนะคะ นักแสดงต่างๆ ก็ถือได้ว่าจะมีชื่อเสียงดีขึ้นนะคะ จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็งานจะเยอะมากขึ้นนะคะ งานการประสบความสำเร็จค่ะ วันที่เจ็ดค่ะนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้า ก็เอาเป็นว่างานดีมากๆเลยค่ะนะคะ งานราบรื่น ไม่ว่าจะทำงานอะไร ไม่ว่าจะรับจ้างนะคะ หรือจะทำงานประจำ หรือจะทำธุรกิจนะคะ คุณขยันหมั่นเพียรนะคะ ทำไปได้ด้วยดี อุปสรรคต่างๆ ก็จะมีน้อยลง หรือแทบจะไม่มีเลยนะคะ มีแนวโน้มว่าความพยายามของคุณ ความอดทนของคุณนะคะ ความขยันของคุณจะประสบความสำเร็จงานการก้าวหน้ารุ่งเรืองดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาขอไพ่ ช่วยทำนายดวงเรื่องของการงานค่ะ การงานของชาวธนูในช่วง เจ็ด วันแรกของปีใหม่จะเป็นอย่างไรบ้าง Strength Wheel of Fortune The Fool ไพ่เก้าไม้เท้า ชาวธนูคะ การงานของคุณเนี่ย จะดีขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ มีอำนาจในการออกคำสั่ง มีอำนาจในการบริหารงาน มีอำนาจในการที่จะควบคุมลูกน้องลูกจ้าง คนใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะ แล้วการงานของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าใครที่การงานติดขัดมาก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะ งานให้มันกลับขึ้นมาดีขึ้นได้ หรือบางทีอาจจะดีขึ้นโดยปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะ ดวงดีขึ้นแล้ว อุปหา เอ่อ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันก็จะคลี่คลายไปได้เองนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผ่อนคลายนะคะ จากสิ่งที่มันหนักๆมาก่อนนะคะ บางทีอาจจะเป็นช่วงก่อนปีใหม่นะคะ การงานดูติดๆขัดๆ แต่ พอปีใหม่มาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันโล่ง รู้สึกว่ามันสบาย แล้วก็รู้สึกมันอุปสรรคมันมันคลี่คลาย มันราบรื่นขึ้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเบาใจได้มากขึ้นค่ะนะคะ เอ่อ แต่ว่ามีแนวโน้มว่างานจะเยอะขึ้นนะคะ อาจจะต้องทำ โอ ที หรือว่าต้องมีแบบว่าทำล่วงเวลา หรืออาจจะบางทีจะต้องมีการแบ่งงานออกไปนะคะ ออกไปให้กับสาขาอื่น หรือว่าคนอื่นทำด้วย คนข้างนอกทำด้วยนะคะ หรือบางทีอาจจะแบบว่า เอ่อ จะต้องมีการแบบว่าต้องตัดอะ ตัดตัดงานแบบต้องต้องปฏิเสธงานบ้าง เพราะว่าเราเราอาจจะทำไม่ทันก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่างานจะเยอะจนเราต้องต้องยอมกัดฟันที่จะ ยอมตัดนะคะ ไปบ้างค่ะ ในเรื่องของงานผ่านไปนะคะ เรื่องของการเงินบ้างค่ะ ไพ่อัศวินดาบ The World ไพ่ราชา และไพ่ ราชาดาบ ในเรื่องของการเงินนะคะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเอ่อเสียเงินเพราะความใจร้อนนะคะ หรือว่าพลาด พลาดโอกาสดีๆ พลาดโอกาสที่จะได้เงิน เพราะความวู่วาม ความใจร้อนของเรานะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ สงบสงบ ร่มๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะนะคะ ดวงมันจะดีแล้ว ไม่ต้องไปใจร้อนอะไรมากมายนะคะ เพิ่งจะปีใหม่ เพิ่งได้รับอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ พศเพิ่งเปลี่ยนดังนั้น อย่าไปเริ่มต้นพศด้วยความร้อนนะคะ อย่าใจอย่าร้อนใจร่มๆใจเย็นๆเอาไว้ จะได้ไม่ผิดพลาด จะได้ไม่เกิดปัญหานะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องของเอ่อการเงินเนี่ยมีดีขึ้นนะคะ ได้ไพ่ The World The World แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะ ความบริบูรณ์ต่างๆ จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้น หมายถึงเงินทองมันจะมีเข้ามาในในดวงชะตานะคะ ผ่านมือเรามากขึ้นนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้วยนะคะ หรือว่าการเงินของคุณจะมั่นคงนะคะ จะมีมีฐานะที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะ แต่ว่าการจะใช้จ่ายอะไรหรือการตัดสินใจอะไรในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยอย่าประมาทนะคะ อย่าวู่วามให้ใช้ความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ให้มีความพินิจพิเคราะห์นิดนึง จะลงทุนทำอะไรนะคะ การลงทุนคือความเสี่ยง อย่าเสี่ยงโดยที่ไม่มีข้อมูลหรือว่า ไปปรึกษาคนที่เขาเอ่อมีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะคะ ผู้รู้หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเอ่อประสบความสำเร็จนะคะ การเงินดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะสำหรับการเงิน ต่อไปจะเป็นเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวธนูในเจ็ดวันแรกของ มกราหกห้า Lover เจ็ดดาบ เอ้ย เจ็ดไม้เท้า หนึ่งถ้วย สองไม้เท้า ในเรื่องของความรักนะคะ ได้ไพ่ Lover แสดงว่าความรักจะมีความสุขค่ะ ได้พบคู่ครองต้องใจ ได้มีความรัก ได้มีความโรแมนติก ได้มีเรื่องของความเอ่อรื่นรมทางด้านจิตใจนะคะ ความรักเบิกเบิกบานขึ้นมาในจิตใจ เอ่อ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ คนมีคู่แล้วนะคะ ความรักราบรื่นมีความสุขดีนะคะ สำหรับใครที่เอ่อเลิกลาอะไรกันไปนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าความรักของคุณอาจจะมี return อาจจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางทีเราคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการที่แบบเอ่ออาจจะไม่สมหวังนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ค่อยเป็นค่อยไปกันแล้วกันนะคะ รอบแรกอาจจะคุยไม่รู้เรื่องนะคะ รอบสองรอบสามก็ลองพยายามดู แต่ถ้ามันเกินสามรอบไปแล้ว ก็คงจะต้อง move on ละนะคะเอ่อมีเกณฑ์ที่จะมีคู่แข่งทางด้านความรักด้วยนะนะคะ แต่ว่าคุณน่ะจะอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ แล้วก็ไพ่ Eight of Cups นะคะ หนึ่งถ้วยก็คือความรักที่เอ่ สมหวังความรักที่บริบูรณ์นะคะหมายถึงความรักที่มีอิสระด้วยการไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะความเชื่อใจความให้อภัยซึ่งกันและกันจะช่วยทำให้ความรักของคุณนั้นมันเจริญงอกงามมันบริบูรณ์พูนผลนะคะมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ครองต้องใจนะคะความรักดีมีความสุขดีค่ะนะคะดังนั้นการเจรจากันนะคะการได้สองไม้เท้าคือการเจรจากันการพูดคุยกันนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะการสื่อสารกันระหว่างคนรัก ที่คอนเน็กกันเนี่ยก็จะช่วยทำให้ความรักของคุณนั้นมันพัฒนามันก้าวหน้าแล้วมันไปในรูปแบบที่ดีและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ long distance relationship นะคะความรักที่อยู่ไกลนะคะรักกับสายฝอหรือว่ารักกับคนต่างชาตินะคะอยู่กันไกลแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าขาดการสื่อสารกันนะคะมีการคอนเน็กกันอยู่ตลอดเวลาสื่อสารกันตลอดเวลานะคะทุกวันอย่าได้ขาดก็จะช่วยทำให้ความรักของคุณนั้นแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะก็ไม่มีเกณฑ์ที่ความรักจะเสียหายนะคะโดยรวมแล้วชาวธนูความรักได้พบคู่ครองต้องใจความรักมีความสุขดีนะคะแล้วก็การสื่อสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่าขาดการสื่อสารยังคงคอนเน็กกันอยู่ก็จะช่วยทำให้ความรักของคุณนั้นมันราบรื่นค่ะ ดวงโชคลาภนะคะในเจ็ดวันแรกของปีใหม่ชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวงโชคลาภของชาวธนู ได้ไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่เจ็ดไม้เท้า และไพ่เศรษฐี มีเกณฑ์ที่จะ ร่ำรวยนะคะได้ไพ่เดอะซันนะคะถามเรื่องโชคลาภได้ไพ่เดอะซันและได้ไพ่เศรษฐีนะคะแสดงว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะคุณจะมีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ได้รับ รางวัลนะคะอาจจะจับปีใหม่ได้รับรถยนต์หรือว่าได้ได้รับของใหญ่ๆนะคะบางคนอาจจะได้รับทองก็ได้นะคะถือได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่ได้เงินก้อนโตประสบความสำเร็จอย่างที่ปรารถนานะคะชาวธนูถือได้ว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะได้รับโชคใหญ่ได้ไพ่เศรษฐีได้ไพ่เดอะซันนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้อิ่มเอมกับโชคลาภเงินทองความบริบูรณ์พูนผลอาหารเยอะแยะมากมายความสุขสมหวังต่างๆที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะถือว่าเปิดพศใหม่เปิดรับโชคสำหรับชาวธนูค่ะนะคะส่วนไพ่ Page of Cups นะคะคุณที่รอคอยข่าวดีนะคะคุณจะได้รับข่าวดีนะคะข่าวดีจากทางไกลหรือว่าข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะคุณอาจจะสอบแข่งขันได้หรือว่าไปสมัครงานเอาไว้เขาเรียกเราไปสัมภาษณ์หรือสัมภาษณ์แล้วเขาเรียกเราไปทำงานนะคะและรวมถึง ในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนอาจจะได้รับมรดก บางคนอาจจะได้รับเงินจากการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือการเงินจากการที่คุณได้รับผลกำไรจากธุรกิจการงานหรือการลงทุนต่างๆนะคะ ถือได้ว่าเงินทองบริบูรณ์มากๆ มีโชคเข้ามานะคะ ค่ะค่ะ ก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับการทำนายไพ่ทาโร่โดยโดยดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ใน channel นายทาโรต์พยากรณ์ by ครูเอฝากติดตามกันด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ วันนี้คงต้องขอลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ